สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูหมิวในรายวิชาภาษาไทยกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนกันในวันนี้นะคะครูก็มีปริศนาคำทายมาทายนักเรียนนะคะ อ่ามาดูอันแรกนะคะอะไรเอ่ยนางอยู่ในหนามไม่งามก็หอม นักเรียนลองทายสิคะ คำตอบนะคะก็คือทุเรียนนั่นเองค่ะ อะไรเอ่ยพี่น้องท้องเดียวแลเหลียวไม่เห็นกัน อ่า อะไรคะนักเรียนทราบไหม คำตอบนะคะก็คือแว่นตานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะอะไรเอ่ยเกิดมามีหางไม่มีขาพอโตขึ้นมามีขาไม่มีหาง คำตอบนะคะก็คือกบนั่นเองค่ะมีใครตอบถูกบ้างคะ เก่งมากๆเลยนะคะนักเรียน อ่ะเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะก็คือปริศนาคำทายนั่นเอง ปริศนาคำทายนะคะตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองให้ความหมายไว้ว่า สิ่งหรือถ้อยคำที่ผูกขึ้นเป็นเงื่อนงำเพื่อให้แก้ให้ทายนะคะปริศนาคำทายนะคะเป็นถ้อยคำที่แต่งขึ้นเป็นข้อความให้คิดแก้ปัญหาโดยการเปรียบเทียบกับสิ่งต่างๆซึ่งปิดบังความจริงบางส่วนลวงให้เข้าใจไปในทางอื่นซึ่งจะขึ้นต้นว่าอะไรเอ่ยลักษณะคำประพันธ์นะคะจะเป็นได้ทั้งร้อยแก้วและร้อยกองนะคะ ปริศนาคำทายนี้นะคะมีมาตั้งแต่สมัยโบราณในชั้นแรกเรียกว่าผะหมี ซึ่งเป็นภาษาจีนนะคะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะรัชกาลที่หกเนี่ย โปรดให้เรียกเป็นภาษาไทยว่า ทายปริศนานะคะ ซึ่งได้ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นในบางโอกาสให้ข้าราชบริพารในพระองค์คิดคำตอบเล่นกันเป็นการภายในนะคะเมื่อมีผู้เล่นสนใจมากขึ้นจึงทรงจัดให้มีการทายปริศนาในงานฤดูหนาวซึ่งได้รับความนิยมมากนะคะ ปริศนาคำทายนะคะมีบทบาทแก่สังคมมากเพราะเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมสะท้อนให้เห็น ภาพชีวิตนะคะความเป็นอยู่ของคนไทยมีประเพณีวัฒนธรรมและความเชื่อแทรกอยู่ในปริศนานั้น การเล่นทายปริศนานะคะ มีส่วนช่วยส่งเสริมพัฒนาการของเด็กด้านความคิดและสติปัญญานะคะ การสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัว สัมพันธ์กับการใช้ภาษานะคะ และมีความสนุกสนานในการทาย เมื่อทายถูกนะคะ ก็อยากให้ทายปริศนาข้ออื่นๆต่อไปอีก ปริศนาคำทายนะคะ บางทีก็เรียกว่าปัญหาชาว แต่เติมเป็นปัญหาที่ผู้ใหญ่ถามเด็ก ปัจจุบันนะคะ มักจะเป็นปัญหาที่คิดทายเล่นกันสนุกๆในหมู่เด็กๆ แม้จะเป็นปัญหากวนอารมณ์ แต่ก็เรียกเสียงหัวเราะได้ไม่น้อยนะคะ ทีนี้เรามาดูลักษณะของปริศนาคำทายกันบ้างนะคะ ปริศนาคำทายนะคะ จะมีลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่ง ใช้คำคล้องจอง มีจังหวะเป็นวรรคๆ ไม่จำกัดจำนวนคำ แต่มักมีจำนวนคำเท่ากัน เช่น อะไรเอ่ย เปิดฉับ ใส่ฉุบ ปิดปุ๊บ เดินปั๊บ คำตอบก็คือพระบิณฑบาตนั่นเอง สอง นะคะ เลือกถ้อยคำมาผูกเป็นปริศนา จะต้องชวนให้คิดและเลือกคำที่ทำให้เกิดภาพได้ เช่น อะไรเอ่ย ขาไปสองคน มืดฟ้ามัวฝน กลับมาคนเดียว อ่า คำตอบก็คือเงานั่นเองนะคะ สาม นะคะ เล่นคำเป็นสำนวน ใช้คำซ้ำๆ ทำให้ต้องคิดนะคะ เช่น อะไรเอ่ย เพชรฉลู มีหูที่ปาก อ่า คำตอบนะคะ ก็คือกระทะนั่นเอง อะไรเอ่ย เพชรฉลาก มีปากที่ท้อง อ่า อันนี้คำตอบนะคะ ก็คือกบใส่ไม้นะคะ ต่อมา อะไรเอ่ย เพชรจะล่อง มีท้องข้างล่างนะคะ ก็คือน่องนะคะ ขาน่องนะคะ ของเรานั่นเอง อ่า ก่อนที่จะไปทำการบ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาทายปริศนานี้เล่นๆกันนะคะ อันแรกนะคะ อะไรเอ่ย แขกแท้ไม่มีไทยปน สุกสองหน คนชอบกิน อ่า นักเรียนทราบไหมคะ มีใครตอบได้ไหมคะ คำตอบก็คือกล้วยแขกนั่นเองค่ะ แขกแท้ไม่มีไทยปนใช่ไหมคะ สุกสองหนคนชอบกิน นั่นก็คือกล้วยแขกนะคะ ต่อมานะคะ อะไรเอ่ย ไม่มีแข้ง ไม่มีขา เวลาไปมาใช้ปากเดิน อ่า ตอบได้ไหมคะ ข้อนี้ คำตอบนะคะ ก็คือหอยนั่นเอง ต่อมานะคะ อะไรเอ่ย เกิดเพราะไฟสลายเพราะลม อ่า อะไรเอ่ย เกิดเพราะไฟสลายเพราะลม คำตอบนะคะก็คือควันนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ อะไรเอ่ย ต้นเป็นสายยาวหรู ดูเป็นเส้น ดอกหางเห็นหน้ายนบนเวหา ข้อนี้ตอบอะไรคะนักเรียน อ่า นักเรียนตอบได้ไหมคะ คำตอบนะคะก็คือว่าวนั่นเองค่ะ สุดท้ายนะคะ อะไรเอ่ย หมาเดินหน้า พอไก่เดินมา คนชราชอบนัก อ่า อันนี้คืออะไรคะ ทราบไหม ไปดูคำตอบกันนะคะ คำตอบก็คือ หมากนั่นเองค่ะ การบ้านของเราในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนะคะ แต่งปริศนาคำทาย โดยนะคะ ครูเนี่ยมีคำตอบให้ ให้นักเรียนนะคะ แต่งปริศนาคำทาย ให้มีคำตอบตรงกับคำเฉลยนะคะ ข้อแรกนะคะ อะไรเอ่ย จุดจุดจุด ให้นักเรียนแต่งมานะคะ คำเฉลยนะคะ ก็คือเรือ ข้อสองนะคะ อะไรเอ่ย จุดจุดจุด อ่า นักเรียนก็คิดมานะคะ คิดปริศนามานะคะ เฉลยเนี่ยก็คือเมฆนะคะ มีอยู่ทั้งหมด ห้าข้อนะคะ ข้อที่สามเนี่ยเฉลยก็จะเป็นยักษ์นะคะ ข้อที่สี่เฉลยก็คือจระเข้ ข้อที่ห้าเฉลยก็คือแม่น้ำ ให้นักเรียนนะคะคิดปริศนามานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ